Elon Musk ชมไอเดียสร้างสกุลเงินใหม่ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับกับผม zacknowbody ครับผมเจอกันทุกวันฮะ8โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับรายงานจาก Adelaide South Australia ครับผมต้อนรับทุกคนครับที่ตามข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency ผ่านทาง Cryptotalk ครับ รวมถึงน้องใหม่ที่เพิ่งมาในการนี้ด้วยนะครับวันนี้มี ข่าวที่พูดถึง Elon Musk นะครับที่เขากล่าวถึงเรื่องของสกุลเงินใหม่ของ2ประเทศนะครับมาดูกันครับว่าเขาชื่นชมไอเดียนี้ยังไงนะฮะ Elon Musk ครับกล่าวชมไอเดียสร้างสกุลเงินใหม่ครับของอาร์เจนตินาแล้วก็บราซิลครับว่าเป็นความคิดที่ดีครับผม Elon Musk ครับ CEO ของ Twitter SpaceX แล้วก็ Tesla นะฮะได้กล่าวให้ความเห็นเกี่ยวกับรายงานล่าสุดนะเกี่ยวกับการสร้างสกุลเงินทั่วไป ในประเทศกลุ่มลาตินอเมริกาครับว่าน่าจะเป็นความคิดที่ดีนะครับก็เมื่อไม่นานมานี้ฮะมีรายงานระบุว่าบราซิลแล้วก็อาร์เจนตินาเนี่ยนะฮะกำลังเริ่มศึกษาการออกสกุลเงินลาทัมนะฮะซึ่งได้กลายเป็นกระแสฮือฮาไปทั่วโลกครับ แล้วก็ไม่นานหลังจากนั้นนะฮะ Elon Musk นะฮะก็ออกมาแสดงความชื่นชมนะฮะเมื่อพูดถึงการออกสกุลเงินดังกล่าวครับซึ่งจะสร้างพื้นที่เศรษฐกิจร่วมกันสำหรับกลุ่มประเทศลาตินอเมริกานะครับ ก็ในการตอบทวีตที่ระบุว่าประเทศอื่นๆในลาทัม จะได้รับเชิญให้เข้าร่วมแผนการสร้างสหภาพสกุลเงินที่ใหญ่เป็นอันดับ2รองจากสหภาพยุโรปครับ Elon Musk ก็กล่าวว่าน่าจะเป็นความคิดที่ดีนะครับ เซอร์จิโอ มัสซาครับรัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจของอาร์เจนตินาเตือนว่าการหารือครั้งนี้เนี่ยจะเป็นเพียงหนึ่งในขั้นตอนแรกครับในการสร้างสกุลเงินที่เรียกเบื้องต้นว่าเซอร์ครับ SUR นะฮะแล้วก็อาจใช้ ระยะเวลาหนึ่งเลยกว่าที่ความคิดในเรื่องนี้จะเสร็จสมบูรณ์นะครับจุดประสงค์ของสกุลเงินนี้เนี่ยก็คือเพื่อทำลายความแข็งแกร่งของเงินดอลลาร์สหรัฐในภูมิภาคนั่นเองนะครับแหมตอนนี้เขาก็เริ่มจะอยากคานอำนาจเรื่องของสกุลเงินแล้วนะฮะไม่เอาดอลลาร์นะแล้วก็สร้างสกุลเงินตัวใหม่ขึ้นมาในสหภาพของทางลาตินอเมริกาเองนะครับ ก็มีหลายคนที่พยายามทำนายการล่มสลายของเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับในฐานะสกุลเงินสำรองของโลกครับแล้วก็เรียกร้องให้ทุกคนเนี่ยละทิ้งเงินกระดาษแล้วก็ลงทุนในทางเลือกที่เหมาะสมนะฮะเช่นเดียวกันกับโรเบิร์ตคิโยสกิครับผู้เขียนหนังสือ Rich Dad Poor Dad ครับที่ได้กล่าวเตือนผู้ติดตามของเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้มานานแล้วนะครับว่า เงินดอลลาร์เนี่ยนะคือขนมปังปิ้งนะครับก็คิโยสกิเขาก็ค่อนข้างจะ แบบอวยเรื่องของ Bitcoin พอสมควรด้วยนะฮะ ก็คิโยสกินะแนะนำให้ซื้อ Bitcoin ครับเพื่อหลีกเลี่ยงความล้มเหลวของเงินดอลลาร์ครับซึ่งตามความเห็นของเขาเนี่ยสิ่งนี้จะเกิดขึ้นภายในเดือนมกราคมปีนี้เลยนะฮะ2023 นะครับ ก็มีข่าวกระแสข่าวออกมาเหมือนกันไงก็ต้องดูกันต่อว่าจะเป็นยังไงนะเรื่องของการแบนดอลลาร์นะครับ ในเดือนมีนาคมครับ Elon Musk ครับได้ให้คำแนะนำบนโซเชียลมีเดียสำหรับผู้ติดตามของเขาเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อแล้วก็วิธีที่เขาเชื่อ ในการทิ้งดอลลาร์เพื่อซื้อสินทรัพย์ที่จับต้องได้นะก็เป็นการพูดถึงไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับเขากล่าวว่าตามหลักการทั่วไป สำหรับผู้ที่มองหาคำแนะนำจากหัวข้อนี้โดยทั่วไปแล้ว การเป็นเจ้าของสิ่งของที่จับต้องได้เช่นบ้านหรือหุ้นในบริษัทที่คุณคิดว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดี จะดีกว่าถือเงินดอลลาร์เมื่ออัตราเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยมัสยังกล่าวชี้แจงด้วยนะครับว่าเขาจะไม่ขายบิตคอยน์หรือว่าดอชคอยน์ที่เขาถือครองเป็นการส่วนตัวในขณะนั้นนะครับ อันนี้เขาพูดไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งมาปีนี้เนี่ยผมว่า อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นมากๆเลยในเรื่องของเงินดอลลาร์นะครับ แล้วก็หลายคนเนี่ย ก็ให้ความสนใจในเรื่องของ cryptocurrency มากยิ่งขึ้นนะฮะตอนนี้ลาตินอเมริกาก็กำลังจะออกสกุลเงินตัวใหม่ด้วยอ่ะดูกันต่อไปฮะอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง อเมริกาจะเป็นยังไงในช่วงนี้ แต่ที่แน่ๆตอนนี้ค่าเงินมันลดลงนะฮะ ตอนแรกเนี่ยเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยถ้าเป็นเงินบาทก็ 37 เลยมั้ง ตอนนี้ลงมาเหลือ 30 นิดๆ32 33 ใช่ไหมฮะ มันลงไวมากนะครับ จับตาดูให้ดี ตอนนี้เงินดอลลาร์ออสเตรเลียก็ลงนะครับ ตอนแรก1ดอลลาร์เท่ากับ24 15 บาทไทย ตอนนี้ 22 กว่าๆเองนะครับ โอ้โหทำไมค่าเงินมันเปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้นะครับ ยังไงก็ พยายาม วางแผนการเงินให้ดีๆนะฮะ ใครจะแลกเงินอะไรก็ตามหรือจะเก็บสินทรัพย์อะไรก็ตาม พยายามกระจายความเสี่ยงกันด้วยนะครับ หวังว่าข่าวนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะฮะยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วก็ คุณสามารถนะ support ช่องนี้อย่างเป็นทางการได้โดยการกดปุ่มจอยฮะ เป็น member เปย์รายเดือนจะเป็นแฟน big fan หรือว่า super exclusive fan ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าหาปุ่มจอยไม่เจอนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ช่องของเรามีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะในเรื่องของ หลังบ้านนะครับ ก็สามารถเลื่อนไปใต้คลิปนี้ครับ Copy wallet address ที่ให้ไว้แล้วโอนเป็น USDT หรือว่า BUSD ได้เลยนะครับ สะดวกรวดเร็วง่ายๆนะครับ ติดตามทุกคลิปทุกคอนเทนต์จากช่องนี้ได้ครับ โดยการกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ กด1ครั้งเท่านั้นรับรองว่าคุณจะไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีอย่างแน่นอนนะครับ ใครเคยกดแล้วอย่ากดซ้ำใครไม่เคยกดกดได้เลยครับ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ